ขอเชิญพวกเรายืนขึ้นนะครับเพื่อปรบมือและก็ต้อนรับพระคุณเจ้าครับ ขอเชิญคุณพ่อพงเทพวิทยากรด้วยนะครับ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพระคุณเจ้าครับ ครับขอเรียนเชิญพระคุณเจ้าที่หน้าพระแท่นเลยนะครับและคุณพ่อวิทยากรด้วยครับ ครับ ขอเชิญนั่งครับพระคุณเจ้ามานี่อย่าบอกตรงนะครับว่าเหนื่อยแต่เจอพวกเราพระเจ้ายิ้มเลย ผมขอเรียนให้พระคุณเจ้าทราบถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในวันนี้ก่อนนะครับพระคุณเจ้าครับ ตามแผนทิศทางงานที่บานของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพในปี สอง พันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบห้า บอกไว้ว่า อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ จึงมุ่งให้พันธกิจในงานอภิบาลทั้งหมดของตนไปสู่เป้าหมายสำคัญคือสร้างและพัฒนาศิษย์ของพระคริสต์โดยพระวาจาของพระเป็นเจ้า เพื่อสมาชิกทุกคนจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อความหวังและความรักโดยมีพระคริสต์เจ้าเป็นศูนย์กลาง ศูนย์คำสอนจึงจัดอบรมพระคัมภีร์วันเสาร์ขึ้นเพื่อให้พี่น้องซึ่งเป็นคริสตชนและพี่น้องศาสนาได้รู้จักถึงพระวาจาของพระเป็นเจ้าและนำพระวาจาของพระเป็นเจ้าไปปฏิบัติ ขอเรียนให้พระคุณเจ้าทราบว่าการจัดอบรมในปีนี้ มีผู้ลงชื่อสมัครมาเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ใน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนนี้แบ่งออกเป็นเขตต่างๆดังนี้เขตที่หนึ่ง ห้าสิบสาม คน เขตที่สอง สามสิบเจ็ด คนเขตที่สาม ยี่สิบ คนเขตที่สี่ สอง คนเขตที่ห้า สาม คน มาจากสังฆมณฑลนครสวรรค์คือลพบุรี สอง คน มาจากสังฆมณฑลราชบุรี หนึ่ง คน มาจากพี่น้องสมาคมคริสตธรรมไทย หนึ่ง คน มาจากพี่น้องต่างศาสนานับถือพุทธ สอง คน แล้วก็ไม่ระบุเขต ไม่ระบุวัดอีก ยี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน สำหรับวันนี้ เป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด เก้าสิบสาม ท่าน เกณฑ์คือมารับการอบรมครบ เจ็ด ครั้ง แต่เนื่องจากวันนี้พี่น้องหลายท่านไม่สามารถผ่าด่านน้ำท่วมมาได้ เช่นจากลพบุรี ต้องเจอน้ำที่ไม่สามารถมาได้ จากลาดพร้าวอีกหลายท่านที่มาไม่ได้ แต่ก็โทรศัพท์มาบอกว่าเสียใจที่ไม่สามารถมาร่วมในงานนี้ได้ เพราะอยากจะมาพบพระสังฆราช อยากจะมาเจอพระสังฆราช และมามีโอกาสร่วมรับประทานอาหารกับพระสังฆราช ขอเรียนพระคุณเจ้าทราบอีกหนึ่งเรื่อง ในวัดของเราแห่งนี้ นอกจากจะมีผู้เรียนอบรมพระคัมภีร์แล้ว วันนี้ยังมีคุณหมออีกหนึ่งท่าน ซึ่งเป็นคุณหมอเด็ก แล้วก็มาหาผมในวันนี้ แล้วบอกว่าสนใจ อยากเรียนศาสนาคริสต์ และก็บอกว่าวันนี้จะมีพิธีมอบวุฒิบัตร บอกว่าอยากจะขอร่วม แล้วก็เพื่อพบพระคุณเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอครับ ขอเชิญคุณหมอยืนขึ้นนิดนึงครับ ขอต้อนรับคุณหมอไว้ล่วงหน้านะครับในพี่น้องศาสนาคริสต์ของพวกเรานะครับอันดับต่อไปจะเป็นการรับวุฒิบัตรนะครับขอเรียนเชิญพระคุณเจ้าที่บริเวณข้างหน้านะครับเพื่อเป็นการมอบวุฒิบัตรให้กับผู้ที่สำเร็จการอบรม พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเรื่องสุภาษิตครับ
โรซาทิพยายอดกลกิจ มอนิกากันนิกาวงประสาท อักเนสกันฤทัยบาแซ อากาธากันรยาเชอมือ ลาฟาเอลกิติชัยสมบัติวานิช โรซาจัญญพรชนาการวง เทเรซาจินตนานวลวิมล มาการิตาจิราพรชนาการกุล มาริอามักดาเรนาจุธามาชนาการกุล เอลิซาเบธชนานิตพัชระเศรษฐศิริเราราชนิการพนาธิคุณ มาริอาชนาพรจันทุพันธ์ รุซิอาดารินีระงับภัย อันนาดาวรุ่งทิพวรรณ อันนาไทยเทวีว่องไว มาริอาทิพกมลธีรชาติสกุล ยอแซฟนนทพันธ์จิตาพิสุทธิ์ เซซิริอานภัสสรเลเซอร์ มาริอานวลพิษพันธุมจินดา เซซิริอานิรุบลศักงาม มาริอานิออนสิริเลิศพิทักษ์ อันนานุกูลบ้องศรี เทเรซาโนราทิพมงคลพิริยกุล รูกาบรรจงชัยถาวรกิจ ยอนบัพติสตาประตินันวิชุตปภา อาจารย์ปัญญาโชชัยชาญ รูซิอาปิ่นแก้วฟูเบ เทเรซาพรพิมลอิทธิเมธีวุฒิ เทเรซาพันนีเพียรอักษร เปาราพิมพิไรตั้งเมธากุล เทเรซามันธนาทองเหวียง มันธิดามานวิกาจุรานนท์ เทเรซาเมธิกาก้อนเงิน มอนิการุ่งทิวาศรีกูกา โยเซฟินรักษนาโชติพุทธ ฟรังซิสโกวรวุฒิงามประเทืองโสภา เอลิซาเบธวาสนาบุญเอิญ มาทาวาสนารักพงไพโรธ เทเรซาวิภาชัยสำเร็จ มาริอากอเรตตีวิไรรักยิ่งสินสวัสดิ์ เปโตรเวทิต อัศวะมังคระ ยอเซฟสิริเกียรติพันธุมจินดา ฟรังซิสเซเวียสิริศักดิ์พันธุมจินดา คุณสตานนท์สิงหเสนี เจโนเวฟาสำราญทองแย้ม อากาธา สิรินพรกังสะ กังสวิวัฒน์ รูซิอาสุการดาริคณะไพศาล มาริอาสุจิตราช่วยรือไทย มาริอาสุธารัตน์สิทธิกุลอนันต์ มาริอาสุภาพรวิริยวิทยาวงศ์ มาริอาโสภาการวิจิตร อังเยราโสภิตบุญจวนิช คุณเอมิเรตาพันธุมจินดา เทเรซาอรวรรณสิริวรนาถ เทเรซานงรักกหสุวรรณ เทเรซาวนิดาดีโสพล มาริอาดารุณีดีแสงงาม เปาโลสมเกียรติวิสุทธิผล เทเรซารัคนาอธิจิตสกุล เปาโรวิโรจน์แจ่มเลิกแจ้ง โยเซฟินพันนีแจ่มเลิกแจ้ง คุณครูรัฐเลขาสุขสวัสดิ์ มาริอาสุดารัตน์ ปนกบ ยอแซฟปรีชารักษาสิริโรจน์ อันตนพลโสภาควิจิตร คราราพันนีชิดโคกสูง บุญยราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงไมตรีจินดา นอร์แมนณัฐพล มานิตกัมปิไล มาริอาสุดารัตน์วิวัฒน์พูลผล เปาโรประเสริฐชัยประสิทธิ์ มาริอาเบญจมาศวิสิทธิ์นนทชัย มิคาเอลนรงค์ภูมิภาเกียว อักเนสจินวีจิระชัยอารี เทเรซาสมพรเสงเจริญ เทเรซาสุบัน ยุติรัตน์
อันดับต่อไปนะครับขอเชิญพระพุทธเจ้ายืนอยู่ก่อนสักครู่นะครับอันดับต่อไปนั้นสำหรับปิดคอร์สอบรมพระคัมภีร์คำสอนทุกๆปีนะครับก็จะมี ผู้ที่ บริจาคหรือว่าผู้ที่จัดเตรียมอาหารเที่ยงไว้ให้กับพวกเรานะครับขอเสียงปรบมือเป็นการขอบคุณคุณ สุดาบุญทลิกด้วยครับสำหรับอาหารเที่ยงสำหรับทุกปีครับขอเสียงปรบมือนะครับและขอเชิญคุณสุดารับของที่ระลึกจากพระคุณเจ้าด้วยครับ ทุกๆปีที่มีการจัดอบรมพระคัมภีร์แล้วปิดคอร์สพระคัมภีร์คุณสุดาก็จะบริการเรื่องของอาหารเที่ยงและวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ครับขอบขอบคุณครับ ครับขอเชิญพระคุณเจ้าที่บนหน้าพระแท่นนะครับ อันดับต่อไปนะครับผู้แทนของพวกเราจะกล่าวขอบคุณพระคุณเจ้าที่ให้เกียรติมามอบวุฒิบัตรให้กับพวกเราในวันนี้และก็ขอบคุณคุณพ่อพงเทพวิทยากรนะครับที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวาจาของพระเป็นเจ้าให้กับเราตลอดสิบสัปดาห์ที่ผ่านมานะขอเชิญผู้แทนครับ
ขอขอบคุณพระเป็นเจ้าพระนางมาริยาพรหมจารีพระคุณเจ้าและคุณพ่อพงเทพประมวลพร้อม ในนามของผู้เรียนคำสอนอบรมพระคัมภีร์วันเสาร์ ซึ่งปีนี้ได้รับการอบรมในหัวข้อเรื่องสุภาษิต ซึ่งทำให้พวกลูก ได้รับคำแนะนำตามแนวทางในการดำเนินชีวิต ทำให้พวกลูกชัดเจนในความเชื่อและความไว้วางใจ ในพระบิดาของพวกลูกทุกคน พวกลูกขอขอบพระคุณพระเป็นเจ้า แม้ไม่ขอแต่พระองค์ก็ทรงจัดให้พวกลูกทุกคน ที่ปรารถนาจะได้ใกล้ชิดกับพระคุณเจ้า ให้พระคุณเจ้า มาอยู่กับพวกลูกในวันนี้ พระคุณเจ้าเปรียบเหมือนพ่อทานแห่งพระพรของพระบิดาที่นำความรักของพระองค์ มาสู่พวกลูก และพวกลูกขอขอบพระคุณ คุณพ่อพงเทพประมวลพร้อมที่ได้เสียสละเวลา มาแบ่งปันความรู้และความรักของพระเป็นเจ้า ที่มีต่อมนุษย์ผ่านทางพระคัมภีร์ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบสองแล้ว แล้วคุณพ่อได้มาแบ่งปันกับพวกลูก พวกลูกวอนขอ องค์พระจิตเจ้า โปรดช่วยปกป้องรักษาคุ้มครองและดูแลพระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์โกวิทวานิช และคุณพ่อพงเทพประมวลพร้อม ให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ อยู่กับพวกเราอีกนานชั่วนาน ด้วยรักและผูกพัน จากพวกลูก สิบห้าตุลาสองพันสิบเอ็ด ขอขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอเสียงปรบมือเป็นการขอบคุณพระคุณเจ้าและคุณพ่อวิทยากรนะครับ นี่เป็นของที่ระลึกจากพวกเราเองนะครับ ครับขอเสียงปรบมือดังสักครั้งนะครับเป็นการขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับ อันดับต่อไปนะครับจะขอ เรียนเชิญคุณพ่อพงเทพนะครับแม้ในพระคัมภีร์จะเขียนว่าท่านห้ามเรียกใครว่าอาจารย์เพราะท่านมีอาจารย์แต่เพียงผู้เดียวแล้ววันนี้พ่อพงเทพเป็นดังอาจารย์ของพวกเราในการให้ความรู้ทางด้านข้อคำสอนของพระเป็นเจ้านะครับขอเรียนเชิญคุณพ่อวิทยากรครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อวิทยากรครับ
พระคุณเจ้า คุณพ่อเอกรัตน์เจ้าหน้าที่ศูนย์คำสอนอัครสังฆมณฑลกรุงเทพแล้ว พี่น้องที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นเราขอบคุณพระเป็นเจ้าเพราะเหตุว่าเมื่อเช้านี้เราได้ฟังพระคัมภีร์ สำหรับวันอาทิตย์พรุ่งนี้ที่พระเยซูเจ้าทรง ตรัสบอกพวกฟาริสีที่มาจับผิดว่าจงคืนของพระเป็นเจ้าแก่พระเป็นเจ้า และก็จงคืนของซีซ่าแก่ซีซ่า เพราะฉะนั้นในวันนี้เราเราไม่โกงพระเป็นเจ้าเราคืนพระเป็นเจ้าทุกอย่างก็คือว่าพระพรของพระเป็นเจ้าที่ประทานให้เราได้มาเรียนพระคัมภีร์ได้มีความเข้าใจ ต่างกันไปแต่พ่อเชื่อว่าการมีจำนวนมาเรียนทุกๆปีอย่างเนี้ยพี่น้องก็คงจะต้องได้อะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเป็นเจ้าที่โปรดให้เราเราอาจจะใช้คำนี้ได้ว่าเราก็ซาบซึ้งเราอาจจะพูดออกมาไม่ได้แต่ว่าความซาบซึ้งในพระพรในพระวาจาของพระนี้ก็เป็นพระพรของพระเป็นเจ้าเราขอถวายคืนแด่พระองค์เราไม่โกงพระองค์เราผ่านมาสิบเสาก็ไม่ใช่เรื่องน้อยๆสำหรับผู้ที่มีการงานแล้วก็ต้องมาเรียนอยู่อย่างนี้นะครับสิบเสาเราขอถวาย คืนแด่พระเป็นเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ประทานพรแก่เราแล้วก็สิ่งไหนที่เป็นของมนุษย์ก็คือว่าการจัดคอร์สของเจ้าหน้าที่ต่างๆตั้งแต่ คุณพ่อเอกรัตน์และก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำให้คอร์สนี้ผ่านพ้นไปได้เราก็ขอขอบคุณเช่นกันและพระเป็นเจ้าเราถวายพระเกียรติขอบคุณพระองค์และเราก็คืนของมนุษย์แก่มนุษย์เราก็ขอบคุณผู้ที่มีบุญคุณต่อคอร์สนี้ด้วยในสำหรับตัวพ่อพ่อขอขอบคุณอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ แผนกคำสอนนะครับที่จัดคอร์สนี้มาเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีก็ยาวนานที่สุดแล้วในบรรดาคอร์สต่างๆแล้วก็สำหรับตัวพ่อพ่อก็ขอบคุณพระเป็นเจ้าเป็นพิเศษเพราะว่าสำหรับพ่อก็สิบห้าปีนะครับตั้งแต่ลงมาจากเชียงใหม่ก็ต่อเนื่องมาตลอดสิบห้าปีได้มาสอนที่นี่แล้วก็ที่ศูนย์คำสอนซีซีก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้มีโอกาสเหมือนกับได้ศึกษาต่อเนื่องน้อยๆก็คือว่าเราก็ต้องค้นคว้าศึกษาอันนี้ก็เป็นพระพรของพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณอัครสังฆมณฑลกรุงเทพขอบคุณพระคุณเจ้าที่โปรดให้งานคำสอนของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพพัฒนาก้าวหน้าแล้วก็ยังดำรงคอร์สต่างๆเหล่านี้เอาไว้เพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นหลักสูตรประจำที่หล่อเลี้ยงคริสตชนทุกๆปีหลายๆคนบอกว่าอยากจะให้มีคอร์สนี้ตลอดทั้งปีอันนี้ก็ คงจะเป็นวิชาอื่นแตกต่างกันไปเป็นหน่วยงานอื่นแตกต่างกันไปก็อาจจะมีหล่อเลี้ยงทุกๆด้านสำหรับคริสตชน ชาวไทยในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับ แล้วก็ขอบใจพี่น้องทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับมาเรียนเราก็ทำตามที่เรามีข้อตกลงกันตั้งแต่ปีแรกเลยก็คือว่า ห้ามถามห้ามสอบห้ามให้การบ้านนะครับแต่ว่าจะให้ความร่วมมือตั้งใจฟังทุกอย่างคุณพ่ออย่าอย่าเรียกขึ้นมาถามไม่เอานะครับนะเพราะฉะนั้นก็แอบถามพ่ออยู่เรื่อยๆพอจบคอร์สแล้วก็ถามตอนพักก็มาถามก็ขอบใจที่ให้ความสนใจตั้งใจฟังแล้วก็ มากันอย่างสม่ำเสมอนะครับจำนวนเก้าสิบสองคนที่อยู่ในเกณฑ์เจ็ดครั้งก็ถือว่าพี่น้องให้ความสนใจมาอย่างมากในวันนี้คนที่ไม่มาก็ด้วยเหตุผลเดียวก็คือน้ำท่วมโดยเฉพาะผู้ที่มาจากลพบุรีก็มีความอดทนมานะมากนะครับมาทุกปีเลยปีนี้ขาดสองครั้งสุดท้ายเพราะน้ำท่วมเราก็อย่าลืมสวดภาวนาให้กำลังใจแก่เขาด้วยนะครับที่สุดก็ขอขอบคุณพระอัครสังฆราชที่มาแบบเป็นประธานในวันนี้ให้กำลังใจแก่พวกเราและก็ให้กำลังใจแก่พ่ออย่างมากขอพระเป็นเจ้าได้ประทานพระพรแก่พระคุณเจ้า ในหน้าที่การงานแล้วก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพรแก่พวกเราทุกคนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพ่อวิทยากรมากนะครับ พวกเราบอกพ่อว่าขอสิบครั้งเนี่ยน้อยขอเป็นสามสิบห้าสัปดาห์นั่นคือทั้งปีนะครับ และพวกเราก็ประทับใจและภูมิใจคุณพ่อวิทยากรมากถ้าเกิดพวกเราประทับใจบอกว่าปีหน้าห้ามเปลี่ยนวิทยากรขอเสียงปรบมือดังๆครับโอ้โหนะครับปีหน้าพ่อเปลี่ยนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ต้องทำตามเสียงมหาชนนะครับอันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญพระสังฆราชนะครับให้ข้อคิดและก็แนวทางการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูเจ้ากับพวกเราทุกคนครับขอเรียนเชิญพระคุณเจ้าครับ
ก่อนอื่นหมดคงจะต้องบอกว่า ทุกครั้งที่ได้รับเชิญมา อยู่ณที่นี้ เรียกว่าเป็นการมอบวุฒิบัตรปิดท้ายรายการ ก็มีความสุขทุกครั้ง เพราะได้มาชื่นชมมาเห็นผลงาน ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงทำงานของพระองค์โดยผ่านทางบุคคลหลายๆคน แล้วงานนั้นก็ลงมาสู่ชีวิตของพี่น้องอีกจำนวนไม่น้อย ที่เปิดใจรับ รับฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยผ่านทางพระวาจาของพระองค์ สำหรับเราคริสตชนคาทอลิกนั้น ทุกวันอาทิตย์เราจะหล่อเลี้ยงชีวิตของเราด้วยสองโต๊ะ โต๊ะหนึ่งก็คือโต๊ะพระวาจา ไม่ใช่มีโต๊ะเดียวนะสองโต๊ะ ก่อนอื่นหมดทีเดียวเราหล่อเลี้ยงชีวิตความเชื่อของเราด้วยพระวาจาของพระเจ้า และโต๊ะที่สองก็คือด้วยศีลศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกว่าพระแท่น เพราะฉะนั้นนี่คือ ต้นทานความเชื่อที่เราคริสตชนคาทอลิกได้รับการหล่อเลี้ยงเอาละวันนี้คงจะพูดเฉพาะเกี่ยวกับพระวาจา เมื่อตอนต้นนั้นคุณพ่อเอกรัตน์ในฐานะผู้รับผิดชอบแผนกคำสอนได้พูดแล้วว่าแนวทางแผนอภิบาลของอัครสมุนเทพซึ่งรองรับมาจากของสภาพระสังฆราชนั้น ประเด็นหนึ่งก็พูดถึงเรื่องการพระวาจาของพระเจ้า และคุณพ่อ พงเทพนี้ ก็ได้ทำงานนี้มาก่อนทำมาโดยตลอดด้วย โดยอาศัยจะเรียกว่าการอบรม พระคัมภีร์ โดยส่วนใหญ่จะเป็นพระทันพันธสัญญาเดิมแล้วก็ซื่อสัตย์มาโดยตลอด ยี่สิบสอง ปีแล้ว ก่อนหมดเอาซะ เขาเรียกนะฮิรันสมโภชก่อนเลยนะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าปีก่อนแล้วเดี๋ยวพัฒนาอะไรก็ว่าไป เอาพูดตรงนี้ก่อนก็ได้ คือ พ่อพยายามจะ ผลักดันคุณพ่อเขา อันที่จริงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนใช่ไหมแล้วก็เอาละที่สม่ำเสมอที่จะเป็นไปได้นี่ก็เข้าใจถึงความยากลำบากของการจะต้องสละเวลาแล้วก็พยายามมากันนะยังอยากจะบอกว่า เอ่อ ยังไม่ต้องขยายจำนวนใช่ไหมจากเท่าไหร่เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะสิบสัปดาห์เป็นสัปดาห์อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าขยาย ศักยภาพใช่ไหมโดยการใช้สื่อเข้ามาช่วยและก็ทำให้ผู้ที่จะสามารถมีส่วนร่วมเรียนได้กับเป็นลูกศิษย์ลูกหามีโอกาสได้เรียนรู้พระวาจาของพระเจ้ามากขึ้นจะโดยทางสื่อโดยวิธีใดก็แล้วแต่ลองคิดกันดูมันอาจจะเป็นไปได้จะทำให้บุคคลหลายคนสามารถที่จะมารับการหล่อเลี้ยงตรงนี้ แน่นอนสำหรับเราคริสตชนนั้นเรามีอาจารย์แต่เพียงผู้เดียวคือพระคริสตเจ้า และการที่มีบุคคลอื่นๆมาทำหน้าที่สอนนั้น ก็เพราะว่า มาขยาย งานการเป็นอาจารย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราเป็นเครื่องมือของพระองค์เป็นผู้รับใช้พระองค์เพื่อทำให้พระวาจาของพระเจ้านั้นขยายวงออกไปสู่พี่น้องจำนวนมากขึ้นโดยผ่านบรรดาผู้ที่พร้อมจะเสียสละเวลาและให้เวลาตรงนี้และก็อาจจะโดยผ่านทางสื่อต่างๆด้วยเราก็อยากที่จะค่อยๆขยาย พระวาจาพระเจ้าสำหรับพวกเราเป็นหนึ่งใน สองเมนูหลักสำหรับอาหารประจำสัปดาห์ของเราที่จะทำให้เราสามารถก้าวเดิน ตลอด หกวัน ยี่สิบสามชั่วโมงที่เหลือ หลังจากหนึ่งชั่วโมงในวันอาทิตย์ที่เรามาขอบพระคุณพระเจ้าในพิธีบูชาขอบพระคุณแล้วนอกจากจะหล่อเลี้ยงด้วยพระวาจาแล้วก็ด้วยศีลสิทธิ์เพื่อเราจะได้มีพลังสามารถปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่คุณพ่อเอกรัตน์พูดถึงการฟัง นะเรามาเรียนรู้เพื่อจะได้เข้าใจ และตอนนั้นยังไม่พอแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่า พวกเราหลายๆคนที่มาที่นี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่ หลงรักพระวาจาของพระเจ้าแล้ว หลงรักพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นองค์ความรักพระองค์ทรงรักเราก็โดยผ่านทางพระวาจาของพระองค์เราจึงรู้จักชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดแผนการกอบกู้มนุษยชาติให้รอดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้านั่นแหละ เผยแสดงว่าพระเจ้าสำหรับเราคือองค์ความรัก เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับความรักแล้ว เราก็รู้สึกว่า เราหลงรักพระองค์เพราะฉะนั้นเราจึง พูดภาษาเราเราว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เพราะฉะนั้นจะจัดสักกี่คอร์ส ก็คงจะมี บรรดาผู้ที่สนใจพร้อมจะให้เวลาเปิดใจออกรับแล้วนำพระวาจานั้นมาสู่ชีวิตของเรา นำไปดำเนินชีวิต นะครับนำไปดำเนินชีวิต และเป็นพระวาจานี้แหละ ที่จะเป็นการเมื่อกี้คุณพ่อบอกพระวาจาของสัปดาห์นี้ใช่ไหมที่บอกว่าคืนให้แก่พระเจ้าและคืนให้แก่สังคม เรารับมาแล้วและเราก็คืนจริงๆอย่างที่คุณพ่อบอก แต่เราไม่ได้คืนเพียงแต่ว่าไปประกาศ เราคืนคือรับเข้ามาในของเรา ให้พระวาจาของพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเราก่อน และชีวิตของเรานี่แหละจะกลับกลายเป็นพระวาจาของพระเจ้าที่มีชีวิตแล้ว และคนอื่นๆเมื่อสัมผัสชีวิตของเราได้พบกับเราสัมผัสการกระทำของเราเริ่มตั้งแต่บุคคลในครอบครัวนะ บุคคลเพื่อนร่วมงานในสำนักงานหรือในที่ทำงานของเราในที่ใดก็ตามที่เราอยู่ เราคืนให้ โดยถ่ายทอดออกเป็นชีวิตและการกระทำของเราเพื่อประกาศความรักของพระเจ้าให้แก่เขาเหล่านั้นให้เขาเหล่านั้นเข้าใจว่าพระเจ้าก็ทรงรักเขาด้วยโดยอาศัยชีวิตและการกระทำของเรานี่แหละคือการตอบแทนให้กับพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าในพี่น้องเพื่อนมนุษย์และให้แก่สังคมด้วย สิ่งดีๆต่างๆที่พวกเราจะกระทำในชีวิตของเราในฐานะประชาชนพลเมืองคนหนึ่ง ที่อยู่ในสังคมไทย แม้อาจจะเป็นแม่บ้านคนหนึ่ง อาจจะเป็น คนทำงานในสายตาคนทั่วไปถือเป็นเรื่องที่ ไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษ แต่เหมือนอย่างที่คุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตาได้บอก พระเป็นเจ้าไม่ต้องการกิจการใหญ่ๆแต่พระคุณพระเป็นเจ้าต้องการให้เราทำแม้กิจการเล็กด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ และความรักยิ่งใหญ่นั้นไม่ใช่ใดอื่นเป็นความรักของพระเป็นเจ้าเองที่เรารับฟังโดยผ่านทางพระวาจาของพระองค์ หลังจากนั้นแล้ว จะจะให้คืนอย่างไร เราจะกลับไปได้แบ่งปัน ในครอบครัวของเราในที่ทำงานในที่ที่เราอยู่นะครับเราจะใช้เวลานั้นในการถ่ายทอดออกมาไม่ใช่เป็นคำอธิบายคำสอนแต่ว่าถ่ายทอดออกมาเป็นชีวิตและการกระทำของเรา อาจจะมีโอกาสบางคนมีส่วนร่วมในแผนอภิบาลที่พูดถึง วิถีชุมชนวัด แล้วก็สามารถจะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้มาเรียนรู้มาเข้าใจพระวาจามากเป็นพิเศษแล้วมีโอกาสจะได้แบ่งปันพระวาจานั้น จากชีวิตของเราจากประสบการณ์ของเราหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันทำให้ ในครอบครัวของเราก็ดีบ้านใกล้เรือนเคียงที่มีการรวมตัวกันได้เข้าใจพระวาจามากขึ้นไม่ใช่เพราะว่าเขาได้มีโอกาสมาเรียนรู้แต่อันนี้เป็นพระวาจาที่เราประกาศโดยอาศัยชีวิตและการกระทำของเราดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่พอทุกครั้งที่มานี้ก็มีความดีใจ และก็หวังว่าพี่น้องทุกคนที่ได้จบคอร์สในปีนี้ อันดับแรกผู้ที่ได้ก็คือพวกเราเอง มีความสุขใจที่ได้เข้าใจพระวาจาของพระเจ้ามากขึ้นจะทำให้เราเข้าใจถึงความรักของพระเจ้ามากขึ้นทำให้เรามีพลังออกไปที่จะไป ประกาศพระวาจาของพระองค์ด้วยชีวิตและการกระทำของเรา พร้อมกับครอบครัวของเราพร้อมกับชุมชนความเชื่อของเราด้วย ดังนั้นในโอกาสนี้คงต้องถือโอกาสขอบคุณพวกเราทุกคน ที่หลงรักพระวาจาพระเจ้าและมอบเวลาของเราให้กับพระวาจาของพระเจ้าไม่ใช่เพียงแต่มาเรียนรู้เท่านั้น แต่ว่าต่อไปนี้ เราจะเป็นผู้ประกาศพระวาจาพระเจ้า และไม่ใช่ประกาศเพียงด้วยคำพูดอันดับแรกนำหน้าด้วยประสบการณ์ชีวิตของเราด้วยประจักษ์พยานชีวิตและเมื่อถึงเวลานั้นเราก็จะประกาศด้วยวาจาด้วยขอบคุณผู้มีส่วนร่วมคุณพ่อพงเทพที่ได้อุทิศตัวเองในการทำงานในการสอนพระวาจาพระเจ้าสอนถึงพระคัมภีร์เหล่านี้เป็นเวลานานและก็เป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนบรรดาทีมงานที่มีส่วนร่วมนะครับและก็ทุกๆทุกภาคส่วนที่ที่มีส่วนร่วมในส่วนนี้นะคงต้องขอพระเป็นเจ้าประทานพรกำลังใจแก่ทุกคนสำหรับผู้ที่รับความรู้ความเข้าใจและนำไปดำเนินชีวิตมากขึ้นและสำหรับผู้ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตรงนี้ก็ขอให้เข้มแข็งขึ้น ใช้สรรพกำลังทั้งหมดที่จะขยายผลให้ขยายออกไปให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นจะมีอีกหลายหลายคนทีเดียวที่ได้ฟังข่าวดี เพราะว่าสังคมปัจจุบันนี้รู้สึกคนจะมีความเศร้าโศกเยอะ พวกคนเยอะจะได้ได้ฟังข่าวดีและข่าวดีนั้นจะมาจากชีวิตและการกระทำของเราให้เขารู้ว่าพระเจ้าเป็นองค์ความรักและพระเจ้าก็ทรงรักพวกเขาด้วยขอพระเป็นเจ้าประทานพรแก่ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ขอบคุณ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้พระคุณเจ้าครับ ขอขอบคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงนะครับและในโอกาสนี้นะครับพวกเราหลายท่านก็บอกผมว่า เมื่อเราเชิญพระคุณเจ้ามาแล้วเนี่ย นอกจากพระคุณเจ้าจะให้ข้อคิดแล้วเนี่ยพวกเราอยากรับพรจากพระคุณเจ้าด้วยขอเชิญคุกเข่าเพื่อรับพรจากพระคุณเจ้าครับ
พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
ขอบคุณพระคุณเจ้ามากครับอันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่พร้อมกับพระคุณเจ้าและวิทยากรนะครับและหลังจากนั้นพระคุณเจ้าจะนำพวกเราสวดก่อนรับประทานอาหารและเชิญรับประทานอาหารที่ฝั่งซ้ายมือของพ่อนะครับครับขอเชิญถ่ายรูปกับพระคุณเจ้าครับ